ท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้เป็นวันพระเป็นวันธรรมสวนะ ท่านญาติโยมทั้งหลายมาฟังธรรม มาปฏิบัติธรรม มาไหว้พระสวดมนต์ เพื่อทำหน้าที่ของตน ให้สมบูรณ์ ประการแรกหน้าที่ของตนก็หน้าที่เป็นบุตรและธิดาเป็นลูกเป็นหลาน ของบิดามารดาปู่ย่าตายายก็ต้องทำ พ่อแม่ดูแลเลี้ยงดูเรามาเราก็ต้องดูแลพ่อแม่ในยามแก่เฒ่าชราให้กินให้นอนดูแลเอาใจใส่ใส่ใจ ในพ่อในแม่ปู่ย่าตายายอันนี้หน้าที่เบื้องต้นเป็นบุปฐมเบื้องต้นของชีวิตมนุษย์ทุกคนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จะต้องทำไม่ทำไม่ได้ปฏิเสธไม่ได้ ลูก หลานเหลนจะบอกว่าไม่มีเวลา ไม่มีเวลาว่างไม่ได้ต้องว่างต้องจัดให้ว่างใส่คิวไว้ได้อันนี้หน้าที่เบื้องต้น ต้องดูแลบิดามารดาบิดามารดาเลี้ยงดูเรามาบิดามารดาอยู่ในฐานะเป็นพระพรหมเป็นเทวดาเป็นอาหุไนยะบุคคลเป็นพระอรหันต์ของบุตรธิดา เราจะต้องดูแลท่านท่านเลี้ยงเรามาเราเลี้ยงท่านตอบทำตัวของตนให้สมเหมาะสมแก่ที่จะดำรงวงตระกูลต่อไป ลักษณะเช่นนี้เป็นหน้าที่ของผู้สืบ วงตระกูลหน้าที่ของลูกของหลานของเหลนอันนี้บุคคลเหล่าใด ไม่ระลึกถึงบุคคลเบื้องต้นเนี่ย อันนี้แย่หน่อย ต้องระลึกและปฏิบัติด้วยนะระลึกอย่างเดียวรู้อย่างเดียวไม่ได้ต้องทำด้วยหน้าที่ที่สองก็คือหน้าที่ของครูบาอาจารย์ ท่านสั่งสอนประสิทธิ์ประสาทให้เรามีวิชาความรู้ให้อ่านออกเขียนได้ เราเจอเราทักเราก็ให้ในตามกาลและตามสมัย เรียกว่าไหว้ สา และวันตินวาแก่ท่านให้ได้รับ เคารพระลึกถึงบุญคุณของท่าน โดยการ ทำตัวทำตนให้นำวิชาไปใช้ในทางที่ถูกต้อง ท่านสั่งท่านสอนอ่านออกเขียนได้เอาไปใช้ในที่ถูกต้อง ศึกษาที่ถูกต้อง อันนี้แหละครูบาอาจารย์ ส่วนหน้าที่ที่สำคัญก็คือหน้าที่ของชาวพุทธ ชาวพุทธจะต้องมีหน้าที่ในวันพระในวันธรรมสวนะ ต้องมาไหว้พระสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมตามอัตภาพแห่งตน อยู่ใกล้วัดไหนก็ไปวัดนั้นไปวัดไม่ได้ก็ทำบ้านให้เป็นวัด วัดความดีของเรานี่แหละเอาบ้านเป็นวัดวัดทำความดีของเราก็ไหว้พระสวดมนต์ อาหารดอกไม้บูชาพระ ตั้งภูผ้าขาวบนโต๊ะจัดอาหารตั้งไว้พอ พอได้ไม่ใช่เอาหยิบมือไม่ใช่เอานิดๆหน่อยๆ ไม่ใช่ไหว้พระภูมิเจ้าที่จัดเป็นถ้วยถ้วยเขาเรียกว่าถวายข้าวพระโบราณท่านถือมาคนแก่คนเฒ่าไปวัดไปวาไม่ได้ก็เอาอาหารมาปูผ้าขาวแล้วอาหารมาเวียงตั้งแล้วก็เรียกว่าบูชา ญาติโยมเข้าใจว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้ฉันพระพุทธเจ้าไม่เขาเรียกว่าบูชาไม่ใช่พระองค์ท่านเสวยเรียกนำมาบูชาบูชาในคุณของท่านบูชาพระปัญญาคุณพระบริสุทธิคุณพระกรุณาคุณของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบูชาคุณของพระธรรม บูชาของพระอริยสงฆ์เจ้าเขาเรียกว่าบูชา วางตั้งไว้เพื่อบูชา คุณของพระพุทธเจ้าอันนี้ต้องทำความเข้าใจด้วยนะแยกแยะเข้าใจหนึ่งนำให้ฉันคือพระสงฆ์สองนำไปบูชาคือพุทธเจ้าและสิ่งที่ ญาติโยมทั้งหลายเคารพนับถือ บรรพชนก็ได้มาสมัยก่อนจะมีพุทธศาสนาเขาเรียกว่าไหว้ผีผีพ่อผีแม่พ่อผีพ่อปู่ย่าตายายบรรพชนเขาก็มาไหว้กันเป็นการเป็นสมัย เมื่อหมดสมัยยุคไปแล้วพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกก็ได้ ยึดเอาพระไตรสรณคมยึดเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสนะเป็นที่พึ่งก็ไหว้ คุณแห่งพระรัตนตรัยแล้วก็ปฏิบัติตามอันนี้หน้าที่หนึ่ง และวันพระก็ต้องเช่นวันนี้แหละก็เป็นวันฟังธรรม เป็นวันที่เราต้องฟังธรรม เป็นวันที่เรามาฟังธรรมเพื่อสะสุสังละปเตปัญญังการฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา ปัญญาเอาไปใช้ในทางการดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้อง อย่าไปใช้ในเล่ห์เหลี่ยม อย่าไปนึกว่าคนอื่นเขาไม่รู้เขารู้กันทั้งนั้นแหละ แต่เขาไม่กระทำเหมือนเราเขาไม่พูดเหมือนเราเพราะเขาดูเลือกดูคนมีปัญญาเนี่ยเขาจะดูพิจารณาไต่ตองผู้มีปัญญาก็เป็นเชื้อสายของสัตบุรุษแห่งบัณฑิตทั้งหลายเขาก็พิจารณาสิ่งใดควรพูดก็พูดสิ่งใดควรทำก็ทำสิ่งใดควร จะละเว้นก็ละเว้นสิ่งใดที่เราทำได้ก็ทำ โดยเฉพาะรักษาศีลห้าศีลแปดศีลอุโบสถใครมีจังหวะใครศรัทธาเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้น ทำตามที่ตัวเองทำได้ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายหน้าที่ของชาวพุทธเนี่ยเรามีสองทางคืออามิสบูชาบูชาด้วยสิ่งของ มีดอกไม้ธูปเทียนคือจุดบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย ส่วนเหล่านั้นก็เข้ามาสู่การ ตักบาตรบิณฑบาตทานแด่พระสงฆ์องค์เจ้าเพื่อจะได้พระสงฆ์เหล่านั้นมีพละกำลังจะได้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้อาหารก็ให้อายุ นะให้อาหารก็ให้อายุเพราะฉะนั้นญาติโยมก็ควรจะปัจจัยสี่พระสงฆ์ท่าน ต้องอยู่อาศัยยารักษาโรคเสนาสนะที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มไตรจีวร และยารักษาโรคสิ่งสี่อย่างนี้พระสงฆ์ต้องอาศัยอยู่เป็นปัจจัยสำคัญของบรรพชิตที่ต้องอาศัยเราก็บำรุงท่าน เราบำรุงท่านตามสมควร มันก็จะได้เป็นบุญเป็นกุศลเพราะพระสงฆ์ต้อง ต้องเดินหน้าในการเผยแผ่พระธรรม เราก็เลือกนาบุญที่ดีๆโบราณนั้นกล่าวไว้ว่า นาดีๆพระภิกษุสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยเป็นเนื้อนาบุญของโยมญาติ นาดีๆทำแล้วได้บุญหลาย ไปเจอนาขี้ร้ายนาเน่านาเสียทำแล้วไม่ได้ผล เพราะฉะนั้นญาติโยมก็จงเลือก เอานาดีๆ ทำแล้วจะได้ผลเหมือนที่นานั่นแหละโยม ที่นาดีๆเนื้อที่นาดีๆหว่านพืชลงไปมันก็ย่อมได้ผลเมล็ดพันธุ์ของพืชข้าวก็จะได้มากมายอันนี้ก็อยู่ที่นาการทำบุญเนื้อที่นาบุญก็เหมือนกันจะต้องดูที่นาศีลสุตตาธิคุณเป็นผู้ มี กิจวัตรมี สมณะสารูปที่ดีงามเราก็ไปที่ตรงนั้นไปฟังธรรมข้อสำคัญต้องไปฟังธรรม ฟังธรรมฟังเทศน์ปฏิบัติธรรมอันนี้สำคัญที่สุด เราต้องพยายามว่าเรารู้แล้วต้องนำปฏิบัติอย่ารู้เพียงทฤษฎี ส่วนใหญ่จะรู้ทฤษฎีรู้นั่นรู้นี่รู้กันเยอะแหละพูดแล้ว พูดกันเรียกว่า โอ้ยหูห้อยอะ แต่ถามปฏิบัติได้ไหมไม่ได้เพราะเราไม่เป็นชาวพุทธที่แท้จริงเป็นชาวพุทธที่แท้จริงต้องตั้งศรัทธาความเชื่อมั่น ในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เชื่อมั่นในพุทธเจ้า พระองค์ทรงตนเป็นต้นแบบแห่งการประพฤติการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ และพระองค์ก็ทรงตรัสรู้แล้วก็ทรงสอนให้ผู้อื่นรู้ด้วยตามและพระสงฆ์ทั้งหลายเมื่อได้ปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและตรัสรู้เป็นพระอริยบุคคลพระสงฆ์เหล่านั้นเมื่อรู้แล้วก็สอนให้หมู่ชนผู้เชื่อฟังคำสั่งสอนนั้นปฏิบัติตามจนได้มรรคผลและนิพพานปรากฏสืบทอดอายุพระพุทธศาสนามาจนถึง 2,000 กว่าปีก็ด้วยการประพฤติและการปฏิบัติอันดีงามนี้เองฉะนั้นวันนี้วันพระญาติโยมก็ฟังเทศน์ฟังธรรมกันไปอะไรฟัง คนที่อยู่คน นายธรรมเป็นผู้อับเฉาบุคคลผู้ปฏิบัติธรรมบุคคลที่ใฝ่ในธรรมย่อมเป็นผู้มีความสุขเป็นผู้ความเจริญ ธรรมจารีสุขังเสติผู้ประพฤติธรรมย่อมเป็นผู้มีความสุข คนไม่มีธรรมก็ไม่มีความสุขเพราะธรรมนั้นคือความจริง ธรรมนั้นคือข้อวัดปฏิบัติที่นำให้พยุงให้เราไปในถูกทางธรรมะเป็นเขตแดนทำให้พยุงรักษาจิตใจให้เราเข้มแข็ง ธรรมะเป็นเครื่องบอกชี้ ให้เรารู้ว่าอันนี้ดีอันนี้ชั่วอันนี้ควรทำอันนี้ไม่ควรทำด้วยเหตุด้วยผลอันนี้เรียกว่าพระธรรมสอนให้รู้ดีรู้ชั่วแล้วก็ทำดีก็ทำชั่วตามอนุบุพพิกถานี่คือนรกอย่าทำอย่าไปอันนี้คืออบายภูมิอย่าทำอันนี้คือสิ่งที่ไม่ดีไม่งามอะไรที่ไม่ดีไม่งามเราก็อย่าไปทำเรียกอบายมุขทั้งปวงเราก็อย่าไปหลงอย่าไปซื้อหวยซื้อเบอร์จะไปกินเหล้าเมายาเล่นการพนันนั่นน่ะเล่นเฉยๆแล้วไม่เป็นไรอย่าให้มันถึงการพนันถ้าเป็นการพนันเนี่ยมันก็หายนะหมดอะ อบายมุขเป็นเครื่องความหายนะ ใน ขีหะขีปฏิบัติท่านกล่าวว่า อบายมุขเป็นเครื่องนำให้สู่ความชิบหายนี่ ท่านพูดไว้อย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นท่านญาติโยมทั้งหลายเราก็เอาแต่พอดีพอดี รักษาศีลห้าศีลห้าเป็นคุณสมบัติ ของมนุษย์ทุกคน ศีลห้าในเป็นกฎหมายของโลกให้มนุษย์ได้เดินตามรอย ศีลห้าเนี่ยให้ฆ่าไม่ให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเบียดเบียนบุคคลอื่นให้ผิดปงรับความเดือดร้อน ให้ประกอบด้วยความเมตตาและกรุณา สงเคราะห์ตามอัตภาพ ไม่เป็นผู้โลภมากไม่เป็นผู้ละโมบโลภมากอยากได้ไม่มีที่สิ้นสุด อยากได้นั่นมีร้อยล้านเอาพันล้านมีร้อยพันเอาจนติดคุกนั่นแหละ เอาจนไม่มีแผ่นดินอยู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้นพวกนี้มันจัดว่าเป็นบุคคลที่ไม่รู้จักพอความโลภมากได้มาโดยอาการแห่งขโมยได้มาโดยทุจริตนี่แหละมันก็เป็นสิ่งที่เป็นละโมบโลภมากทำให้เกิดเป็นทุกข์คนเรานี่จะอะไรกันนักกันหนากินก็อิ่มเดียวนอนก็ตื่นเดียวมีแล้วไม่นำไปทำประโยชน์มีแล้วสะสมไม่ทำอะไรตายแล้วเอาอะไรไปได้อะ ตายแล้วแม้แต่ร่างกายสังขารก็เอาไปไม่ได้ทิ้งให้เขาเผาไฟเล่นอยู่เนี่ยฝังดินมั่งเผาไฟมั่ง อันเนี้ยมันไม่ได้มีสาระประโยชน์อะไรคนผู้มีปัญญาต้องมองแก่นสารของชีวิตว่าชีวิตจะต้องมีธรรมประจำจิตใจคือเดินในทางที่ถูก ปลูกในสิ่งที่ดี เดินในทางที่ถูกก็สิ่งใดที่เป็นกุศลก็เดินไปปลูกอะไรปลูกฝังคือปลูกฝังจิตใจให้เป็นผู้ที่มีใฝ่ธรรมเป็นผู้ที่รู้ดีรู้ชอบและปฏิบัติตามอย่างนี้แหละก็เรียกว่าปลูกฝังปลูกฝังให้เป็นคนใจบุญปลูกฝังให้เป็นคนใจดีปลูกฝังให้เป็นคนมีคุณธรรมมีมโนธรรมไม่โลภมากปลูกฝังให้รู้จักพอจงสร้างชีวิตให้สมดุลด้วยความรู้จักพอดี ความพอดีนี่แหละมันจะทำให้เรา มีความสุขและมีความเจริญ ท่านญาติโยมทั้งหลายนี่แหละหน้าที่ของชาวพุทธก็ควรกระทำเช่นนี้เพราะฉะนั้นการฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องล้าหลังไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะต้องเบื่อหน่าย ผู้ใดหน่ายธรรมผู้นั้นหายนะผู้ใดปฏิบัติธรรมผู้นั้นย่อมมีความเจริญคือคนอยู่กับความจริงก็เจริญหมดแหละแต่ถ้าคนอยู่กับ สิ่งที่ไม่มีสัจจะสิ่งที่โกหกมดเท็จอย่างนี้หาความเจริญได้นิดเดียวเดี๋ยวก็เสื่อมคลายไปเพราะความจริงนั้นมันมั่นคงถาวรสัจจังเวอมตะวาจา วาจาที่เป็นสัจจะนี่มันไม่ตาย นะมันไม่ตายเพราะฉะนั้น ความดีเนี่ยมันไม่ตายจากการคนที่คนผู้มีสัจจะรักษาสัจจะมีคำสัตย์พูดอะไรก็ทำไปนั่น เพราะฉะนั้นคนเรานี่อยู่ได้เพราะมีสัจจะไม่มีสัจจะพุทธเจ้านี่ตรัสรู้ด้วยสัจจะถ้าพระองค์ไม่ตั้งสัจจะอธิษฐานเบื้องต้นว่า จะออกผนวดหาวิโมกขธรรมจนบรรลุเป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้วพระองค์ไฉนเล่าจึงได้ตรัสรู้ประกาศธรรม ให้แก่ชาวโลกได้รู้ในอริยสัจธรรม4ประการทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคตลอดถึงองค์ธรรมทั้ง 84,000 ข้อ เป็นวินัยปิฎกเป็นสุตตันตปิฎกเป็นอภิธรรมยปิฎก นี่แหละก็เพราะว่าการตรัสรู้การตั้งจิตอธิษฐานความจริงที่ปรากฏว่าจะต้องกระทำแต่การกระทำของพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้ทำชาติเดียวนะข้ามภพข้ามชาติ500ชาติเล็กๆ10ชาติใหญ่ๆพระชาติสุดท้ายคือพระมหาชาติ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่จะเกิดขึ้นจากการฟังจากการปฏิบัติจะเรียกว่าปฏิบัติตัวปฏิบัติตนทำตัวทำตนให้เป็นผู้ที่ทรงศีลทรงธรรมเรียกว่าเรารักษาศีลเพื่อให้มีกายและวาจาเรียบร้อยเพื่อให้เป็นธรรมจริยาเราปฏิบัติธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมเพื่อที่จะให้เกิด เข้มแข็งในจิตใจเวลา ภาวะอารมณ์ที่ปรารถนา กระทบปรารถนาและไม่ปรารถนาผิดหวังเราก็จะไม่อ่อนแอเราก็จะไม่ผิดหวังไม่แสดงอาการอ่อนแอเราก็จะสู้ผ่านไปได้เพราะสิ่งในโลกนี้ สรรพสิ่งในโลกนี้ชีวิตสรรพสัตว์ทุกตัวตลอดถึงวัตถุต่างๆในโลกนี้ล้วนแล้วเป็นอนิจจัง เป็นอนิจจังทุกขังเป็นอนัตตา ไม่มีอะไรเที่ยงความตายเท่านั้นแหละเป็นของเที่ยง และเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าความตายเป็นของเที่ยงขณะที่มีชีวิตอยู่ก็สะสมซึ่งบุญที่พระพุทธเจ้าทรงรับรองว่าสุโขปุญญสะอุจโยการสร้างสะสมซึ่งบุญนั้นจะนำสุขมาให้ทำจริงๆอย่าไปทำหลอกตัวเองอย่าไปทำตามกระแส อย่าไปทำหลอกตัวเองอย่าไปทำตามกระแส มันจะทำให้ ผลบุญนั้นไม่บริสุทธิ์ ทำบุญด้วยบริสุทธิ์กายบริสุทธิ์วาจาบริสุทธิ์ใจวัตถุทานต้องบริสุทธิ์ด้วยอันนี้จึงจะเป็นเนื้อนาบุญที่บริสุทธิ์ บางคนทำบุญเนี่ยแต่ไม่ได้ตั้งศรัทธาไปถึงพร้อมทำบุญเอาหน้าอย่างนี้ไม่ได้ปฏิบัติธรรมเพื่อต้องการสังคมไอ้นี่ไม่ได้ เราต้องทำบุญเพื่อหวังบุญปฏิบัติธรรมเพื่อหวังรู้แจ้งในธรรมนั้นๆให้ละปลดซึ่งออกจากกองทุกข์ให้ได้ ทุกข์เกิดขึ้นจากความโลภจากความโกรธความหลง ดังที่อธิบายแล้วเมื่อกี้ว่าข้อ ในองค์การศีลห้าเมื่อที่อธิบายมาแล้วในระบบโลภมากต่อไปก็ไม่ผิด ประเวณีในสามีภรรยา ลูกเมียของบุคคลอื่นชายหญิงที่ผิดยังไม่รู้นิติภาวะอันนี้เราก็ไปทำไม่ได้เดี๋ยวนี้มั่วไปหมด เพราะคนไม่มีคุณธรรมจึงมั่วไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรสังคมก็พยายามที่จะรับในสิ่งที่โจรทำ พยายามจะแก้กฎหมายเพื่อรักษาโจร ไม่ใช่แก้กฎหมายเพื่อรักษาประเทศชาติบ้านเมือง แก้กฎหมายนิรโทษกรรมกฎหมายเพื่อรักษาโจรไว้ รักษาพวกทำลายชาติรักษาพวกทำลายศาสนาทำลายบ่อนทำลายความสงบสุขของประเทศชาติเราแก้กฎหมายเพื่อรักษาพวกนี้นิรโทษกรรมเพื่อรักษาให้พวกคนผิดเหล่านี้เพราะฉะนั้นเนี่ย การกระทำเหล่านี้เนี่ยมันถูกแหละแต่ถูกใจ แต่มันไม่ถูกต้อง ตามพฤตินัยหรือนิตินัยก็แล้วแต่ไม่ถูกต้อง เราจะต้องแก้กฎหมายไว้เพื่อพัฒนาบ้านเมืองให้นำพาไปสู่ความเจริญเท่ากับอริย ประเทศเขา เราต้องเข้าใจว่า ประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ย การศึกษาเขาพร้อมเสมอเขามีการศึกษาเขาให้การศึกษาพร้อม รัฐบาลต้องให้การศึกษาต้องให้พร้อมเพราะฉะนั้น ญาติโยมทั้งหลายเรามีความพร้อมเนี่ยการศึกษาเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาบุคคล และพัฒนาวัตถุ การศึกษาดีคนดี วัตถุที่เกิดขึ้นจากการกระทำของคนก็ดีตามไปด้วย เวลานี้การศึกษาดี แต่การกระทำความประพฤติของคนน่ะด้อย คุณธรรมไป ด้อยความถูกต้องนั่นเองไปมากขาดแคลนคุณธรรมมากจึงทำให้ บ้านเมืองสังคมทุกหย่อมย่าทุกองค์กร เกิดว่าวุ่นกันเดี๋ยวนี้ตามข่าวสื่อสารทุกวันทุกวันเนี่ยรับมาเสพข่าวบริโภคข่าวกันมาตื่นเช้ามาเสพข่าวไอ้นั่นฆ่ากันไอ้นี่แกงกันไอ้ลักกันจ้อกันขโมยกันผัวเมียตีกันตายว่านิดหน่อยเด็กมองหน้ากันทุบกันตายว่าแทงกันตายมองอะไรเขาเรียกว่าอะไรเพราะเราไม่ฝึกฝน เพราะเราไม่สั่งสอนเพราะเราไม่ตักเตือนเราไม่เรียนศึกษาในข้อธรรมในข้อศีลข้อศีลธรรมเบญจศีลเบญจธรรมต้องนำเข้ามาสู่ในระบบของการศึกษาตั้งแต่ประถมขึ้นไปเลยฝึกหัดแต่ยังอ่อนๆไม้อ่อนๆนั้นดัดง่ายไม้แก่มันดัดยากดัดมันหัก เพราะตัวแก่มันมีทิฏฐิตัวอ่อนในทิฏฐิมันน้อย เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายคนเราเนี่ยจะต้องฝึกหัดโดยต้องใช้จิตตังทันตังสุขาวหังจิตเมื่อฝึกฝนดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้ความสุขเกิดขึ้นจากการประพฤติดีปฏิบัติชอบทั้งกายวาจาใจดังที่ได้กล่าวแล้วทุกครั้งทุกคราวเพราะฉะนั้นท่านญาติโยมต้องนำ เอาเด็กเอาลูกเอาหลานไปวัดไปวาหน้าที่ของพระก็สอนหน้าที่ของพระก็เอาใจใส่ญาติโยมในข้อชี้แนะในเบญจศีลเบญจธรรม ส่วนหน้าที่ญาติโยมก็เป็นผู้ปฏิบัติธรรมก็สนใจในธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมนำลูกหลานไหว้พระไหว้เจ้าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมี เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีพอไม่ค่อยมีก็เรียกว่าสังคม คุณธรรมมันเสื่อมจากสังคมสังคมเสื่อมจากคุณธรรม มันจึงก่อเหตุวุ่นวายถ้าคนมีคุณธรรมเสียแล้วรู้ดีรู้ชั่วเสียแล้วเนี่ย มันก็จะไม่กระทำชั่วก็ไม่ต้องสร้างคุกไม่ต้องสร้างตารางไม่ต้องมีศาลไม่ต้องมีตำรวจเพราะเหตุพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนให้บรรลุถึงพระนิพพานเนี่ยก็เหตุผลว่าพระองค์มองแล้วเนี่ยถ้าปล่อยวางได้แล้วเนี่ยมันก็จะทำให้บ้านเมือง เกิดความสุขเกิดสันติภาพเกิด สันติสุข ของโลก พระนิพพานเนี่ยเป็นของที่ วางแล้วปฏิบัติได้แล้วน่ะเป็นสุข เพราะนิพพานเนี่ยเป็นสิ่งที่เยือกเย็นเป็นสิ่งที่สงบอยู่กับใครก็สงบหมดแหละนิพพานมีสองอย่างนิพพานชั่วคราวคือเรียกว่ากระแสพระนิพพาน ส่วนนิพพานโดยอมตะนิพพานังปรมังสุขังอันนี้ปฏิบัติเพื่อให้หลุดพ้น เพื่อสู่มรรคผลและนิพพานนี้คือให้หลุดพ้นดับสนิทไปเลยนิพพานคือไม่มีเป็นของที่ว่างเป็นสุญญตาความว่างเปล่าไม่มีความรู้สึกไม่มีใดทั้งสิ้นนิพพานเป็นของที่ มีโลกนี้ก็ไม่มีนิพพานมีนิพพานก็ไม่มีโลกนี้เพราะฉะนั้นนิพพานเป็นของที่ว่างเปล่าเป็นของที่นำไปสู่สุขอย่างสนิทไม่ย้อนหลังกลับมาพบอีกในสังสารวัฏนี้เพราะฉะนั้นท่านญาติโยมก็จงต้องพยายามพูดถึงนิพพานญาติโยมว่ามันสูงไปเอาเบญจศีลเบญจธรรมที่พูดให้ฟังนี่แหละปฏิบัติเข้า ปฏิบัติให้อยู่บนพื้นฐานของมัชฌิมาปฏิปทาเดินสายกลางทำบุญก็ทำแต่พอดี ปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติแต่พอดีถ้าเกินกำลังเนี่ย มันก็ไม่ได้หรอกอย่าไปทรมานตน อย่าไปทรมานตนไม่พูดไม่จาไม่นอนนั่งอย่างนี้ผิดวัตถุประสงค์ของพระพุทธเจ้า การปฏิบัติธรรมจะต้องปฏิบัติโดย กายก็ต้องพร้อมสมบูรณ์ สติปัญญาก็ต้องพร้อมด้วยสติปัญญาให้พร้อมจึงจะบรรลุความสำเร็จนั้นได้การทรมานตนการอดอาหารเลือกกินอาหารเหล่านี้ไม่ใช่ การกินการนอนไม่ใช่เป็นเรื่องของกิเลสอย่ากินมากอย่าเสพของมากอย่านอนมากอันนี้เป็นเรื่องกิเลสคือเหตุทำให้เศร้าหมองคนนอนมากมันเศร้าหมองการงานไม่ทำนี่คนกินมากมันเกิดพิษสาร เกิดเป็นโรคนั้นเกิดเป็นโรคนี้เพราะฉะนั้นเรากินให้พอดี นอนให้พอดีแล้วใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิต อย่าเป็นคนที่ขี้เกียจขี้ค้าน อย่าเป็นคนที่มักได้ อย่าเป็นคนที่มักง่าย อย่าเป็นคนที่ ทำในสิ่งที่ ใจมันอยากทำต้องมีสติควบคุมอยู่ตลอดเวลาอารมณ์คน จิตของเราอย่าไปปรุงแต่งตามอารมณ์ เพราะอารมณ์ของเราเนี่ยมันเกิดดับเกิดดับเกิดดับวันไม่รู้กี่พันกี่ร้อยครั้ง ถ้าเราไปปรุงแต่งมันถ้าจิตเราไปตรองมันเนี่ยเรารับไม่ไหวสมองระเบิดเพราะฉะนั้นอะไรความคิดนี่แหละความคิดคิดได้แต่อย่าปรุงแต่ง คิดไอ้นั่นคิดไอ้นี่แต่อย่าไปปรุงแต่งการปรุงแต่งนี่คือการรอคอย การคาดหวัง เหล่านี้แหละพอไม่ได้สมหวังมันก็จะท้อมจะถอยเอาทำอะไรอย่าไปหวังประโยชน์ทำบุญก็หวังแก่บุญนะปฏิบัติธรรมก็หวังเพื่อให้เกิดปัญญา ไปวัดไปวาก็เพื่อที่จะไปชำระจิตใจให้สะอาดผ่องแผ้ว ลักษณะเช่นนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะต้องควรทำ ต่อไปในศีลข้อที่สี่นั่นคือให้พูดแต่ข้อจริงอย่าไปพูดเท็จอย่าไปพูดส่อเสียดไอ้พูดเท็จเนี่ยพูดบ่ายเบี่ยงอย่าข้อจริงให้เป็นแดงให้เป็นขาวขาวให้เป็นดำไอ้อย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ เขาเรียกว่าและส่วนส่อเสียดเนี่ยยุแยงตะแคงรั่ว เอาเรื่องนี้ทีนะเอาเรื่องนั้นทีไปยุเขาลบกันแหละพวกส่อเสียดไม่ได้หรอกฟังหูไว้หู เป็นครูของเราถ้าเราฟังใครแล้วเอาไปคิดเอาไปอ่านไม่ได้ฟังแล้วต้องพิจารณาฟังแล้วต้องพิจารณาผู้เป็นปราชญ์ผู้เป็นบัณฑิตฟังแล้วต้องพิจารณาไตร่ตรองว่าสิ่งเหล่านี้เป็นไปได้ไหม ตามเหตุปัจจัยนั้นต้องคิดให้ดีอันนี้เราไม่เป็นอย่างนั้นฟังเรื่องนี้มาจริงไม่จริงเอาแล้วจริงไม่จริงเอาแล้วเขาเรียกว่าหูเบา เพราะฉะนั้นในพุทธลักษณะองค์พระปฏิมากรในประเทศไทยเนี่ยเขาทำพระกันของพระพุทธเจ้าเนี่ยทำยาวเชียวจดบ่าเชียวเพราะพระพุทธเจ้าทรงหนักแน่น ไม่เบา ในพระโสต พระองค์ทรงมีพระนาสิกที่งดงามโด่งเพราะพระองค์ ยึดในหลัก ความบริสุทธิ์ในลมเข้าลมออก และพระองค์ก็ทรงมีพระผิวพรรณงดงามเพราะพระองค์ผ่องใสเพราะจิตใจของพระองค์ไม่มีมลทินใดๆเป็นสัพพัญญูแล้วดังนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นแหละการไหว้พระพุทธเจ้าการกราบไหว้พุทธเจ้าในอุโบสถในวิหารในที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเรากราบไหว้ให้ถึงใจของพระพุทธเจ้าให้ถึงพระพุทธเจ้ากราบลงไปทีหนึ่งระลึกถึงพระปัญญาคุณที่พระพุทธเจ้าทรงมีปัญญาเฉียบแหลมสามารถตรัสรู้อริยสัจธรรมขึ้นมา กราบไปทีหนึ่งความบริสุทธิ์ของพระองค์ท่านมีความบริสุทธิ์จงหลุดพ้นจากปุถุชนเป็นอริยชนจงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้พระกรุณาคุณเมื่อพระองค์รู้แล้วตรัสรู้แล้วไม่นิ่งเฉยทรงสั่งสอนให้ มหาชนทั้งหลายปฏิบัติตามจนหลุดพ้นมรรคผลหลุดพ้นจากปวงแห่งทุกข์นั้นได้อันนี้กราบไปสามทีให้เลยกราบไปตรง อันนี้กราบไปตรง กราบตรงพระพุทธเจ้านะอันนี้เรียกความจริง แล้วส่วนการแล้วเราก็ไม่ควรจะพูดเท็จพูดหยาบคาย ไม่ควรจะพูดเพ้อเจ้อคำว่าพูดเพ้อเจ้อพูดไร้สาระในเรื่องอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระแล้วไม่ควรที่จะพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบคายและก็ตั้งใจไว้ปฏิบัติใจไว้ทำใจไว้ให้เป็นผู้คงสติเพื่อสร้างปัญญาให้คงที่ผู้มีสติผู้มีปัญญาย่อมกระทำในสิ่งที่ถูกต้องฉะนั้นชีวิตมนุษย์เนี่ยมีเบรกเนี่ยเป็นมีสติเป็นเบรกชีวิต มีปัญญาเป็นแสงสว่างนำทางดังที่บรรยายมานี้ศีลทั้งห้าข้อนี้จึงเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องประพฤติและต้องปฏิบัติ ดังนัยยะวันธรรมสวนะวันนี้ท่านญาติโยมได้ฟังนานาสารธรรมในธรรมะนำสุขใจแล้วก็นำไปประพฤตินำไปปฏิบัติในวันพระเถิดดังนี้ขอเจริญพรขอญาติโยมผู้สดับแล้วจงได้เกิดปัญญาในการฟังในการสดับ นานาสารธรรม ตามธรรมะลอยลมในวันนี้เถิด